โอ๊ย หมอครับ
ครับ
ต้องผ่าตรงไหนครับหมอ
ตรงนี้ครับ
เฮ้ย ไม่ได้ครับหมอ สำคัญมาก
แต่ชีวิตสำคัญกว่านะ
หมอครับ ผ่าที่อื่นได้ไหมครับ
มีวิธีอื่นอีกไหมคะ
ไส้ติ่งอักเสบมากต้องผ่าครับ แล้วก็ด่วนด้วย
เอาให้รอดก่อน เขาว่าเธอทำได้
แต่หมอครับ
ครับ
นี่มัน เท่ากับผ่ากลางใจของเราสองคนเลยครับหมอ
ตอนหมอหนุ่มๆเนี่ยนะหมอก็คลั่งรักเหมือนพวกคุณนี่แหละ ป่ะเราต้องรีบแล้ว เห็นไหม หัวใจของคุณสองคนนะไม่ได้บุบสลายซะหน่อย
เอ้าแล้วแผลมันอยู่ตรงไหนอะคะหมอ
นี่ไงจุดเล็กๆเนี่ยหนึ่งสองแล้วก็สาม
โอ๊ยมันเล็กนิดเดียวเอง
ครับ
ขอโทษหมอด้วยนะ
ขอโทษครับหมอ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ
ครับผม
ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีและศูนย์การแพทย์เฉพาะทางที่หลากหลาย แต่เรายังใส่ใจทุกความต้องการ
แนวคิดที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นใครเราพร้อมที่จะเข้าใจ แล้วก็ดูแลรักษา ด้วยหัวใจของความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ
อบอุ่นเหมือนบ้าน เชี่ยวชาญการรักษา เยียวยาด้วยหัวใจ โรงพยาบาลราชพฤกษ์